สวัสดีครับอยู่ผม BossPC เช่นเคยครับวันนี้มีการ์ดจอมาให้ยนโฉมสองแบบก็คือ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ทั้งคู่เป็นตัวแปดจิกนะครับมีทั้งอ่า ASUS TUF แล้วก็เป็นของ Gigabyte Vision เดี๋ยวแกะให้ดูทีละตัวครับว่าสภาพเป็นยังไงมีเข้ามาแค่สองตัวไม่ได้ขายแยกนะครับจะเป็นในลักษณะแบบสั่งประกอบเอานะครับผมสั่งประกอบเป็นเครื่องเราถึงจะปล่อยให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าอ่ะการ์ดเบื้องต้นผมแกะดูก่อนแล้วแหละนะครับแต่เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูว่าสภาพมันเป็นยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับการ์ดนี้เป็นประกันไทยนะครับก็คือประกันเหลือน่าจะประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ปีโดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวแกะให้ดูนะ กล่องก็เป็นอย่างนี้นะ นี่ครับกล่องนอกกล่องในอยู่ครบนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านในก่อน ปึ๊บเปิดออกมา เจอโฟมซับ หนึ่ง step นะครับแล้วก็เจอตัวการ์ดเลยนะครับอย่างนี้นะครับ พวกจุกอุดอะไรก็อยู่ครบนะเนี่ยให้ดูก่อน นะเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ก่อน อ๋อด้านในวะ จุกอุด นี่ก็จุกอุดนี่จุกอุดอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อน อ่ะ โอเคนี่ครับสภาพการ์ดมาดูกัน นี่ครับเป็นตัวสามพัดลมนะครับอันนี้เป็น ASUS TUF นะครับ ASUS TUF Gaming นะครับต่อไฟเลี้ยงแปดบวกแปดอย่างนี้เลยนะครับนั่นหมายความว่า power supply ที่ควรใช้นะครับก็ประมาณสักเจ็ดร้อยวัตต์แปดสิบพัทขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าถ้าประกอบจากร้านเรานะครับเราให้ power supply ที่มันเป็นแปดร้อยวัตต์แปดสิบพัทไว้นะครับผมอ่าโอเคนี่ครับสามพัดลมอย่างนี้สนิมเกลือไม่มีให้เห็นนะครับสำหรับใบนี้นะครับสนิมเกลือไม่มีให้ดูแน่นอนนะครับสำหรับการร้านผมคอนเซ็ปต์มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ติดซีลไว้นะครับโลโก้ TUF ตรงนี้มันติดซีลไว้ซีลเดิมยังอยู่นะครับแผ่น sink ตรงนี้นะครับพวก heat pipe อะไรเงี้ยยังอยู่ดีปกติไม่มีคราบไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ตัวแผงด้านบนตรงนี้นะครับมีวอยประกันมีอะไรชัดเจนตรงนี้นะครับ TUF Gaming นะครับผมแล้วก็ตัวน็อตเห็นหัวน็อตไหมฮะยังไม่มีการแกะแต่อย่างใดนะครับตามนี้เลยนะครับนี่ครับสวยจริงๆนะครับเราก็มาดูแผ่นเพจด้านหลังตรงนี้จุกอุดอยู่ครบทุกอย่าง นะครับจุกอุดอยู่ครบทุกอย่างแล้วก็แผ่น อ่าแผ่นเพจตรงนี้เงาวิบวิบอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะตามนี้เลยพัดลมนะครับ ไม่ไม่ไม่คอนนะครับเราจะเช็คทุกอย่างนะครับไม่มีการคอนนะครับอ่ะโอเคตามนี้ จบใบแรกนะครับสั่งประกอบได้ใครอยากได้ใบนี้สั่งประกอบได้เลยเร็วๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมันหมดนะครับ คลิปผมก็คือถ่ายวันนี้แล้วจะเอาลงวันนี้เลยนะครับแล้วคุณมาเห็นวันไหนเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้แล้วนะครับอ่ะโอเคใบแรกผ่านไป นะครับใบแรกผ่านไป มาดูใบสองครับอันนี้เป็นสีขาวครับใครที่แบบอยากประกอบธีมสีขาวนี่ครับ การ์ดสีขาวเราก็มีให้ดูครับพี่น้อง เปิดออกมาอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ เจอโฟม step แรกนะครับ เอาวางไว้ก่อน ไม่สนใจนะครับ นี่ครับ มีใบพกคู่มือด้วย อืม โอเค จุกอุด ให้ดูก่อน มีจุกอุดแบบนี้ นี่ โอเคนะ จุกอุดยังอยู่นะครับ จิกะไบต์แล้วก็แผ่นตรงนี้ไม่ไม่เกลือไม่สนิม แต่จุกอุด เอช ดี เอ็ม ไอ หายไปแล้ว คือตรงเนี้ยไม่อยากให้ซีเรียสนะ มันเป็นการ์ดมือสองนะครับ มันอาจจะแบบถอดแล้วก็โยนทิ้งหายไป เพราะว่าจอแต่ละคนที่เขาใช้มาก่อนนะเนี่ยเขาก็ใช้ไม่เหมือนกัน ไอ้เจ้านี้อาจจะใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ เจ้านี้อาจจะใช้ Display เขาก็ถอดแล้วเขาโยนทิ้งมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ แล้วดูแผ่นนี้ใสอย่างนี้เลย แล้วดูตัวนะครับ ดูตัว นี่ดูตัว นี่ครับ เป็นอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ ไอ้กาว ไอ้ตรงนี้ยังอยู่นะครับ ลอกได้นะครับ จะลอกทิ้งหรือว่าไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับผม แล้วก็การ์ดเนี่ยมันเป็นสีขาว ความมอมของสีขาวเนี่ยใช้คำว่ามีบ้างแต่เช็ดออกได้นะครับ ไม่ใช่เป็นร่องรอยแบบเอาออกไม่ได้อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่มีรอยขูดขีดนะครับ รอยทุกตัว รอยทุกจุดสามารถเอานิ้วเขี่ยๆมันก็ออกแล้วนะครับ หรือว่าจะใช้ผ้าชุบน้ำยาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ถูคลีนได้หมด ไฟเลี้ยงนะครับ มาดูไฟเลี้ยงนี่ต่อแปดบวกหกนะครับแปดบวกหกตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวแผ่นด้านหลังตรงนี้วอยประกันอะไรอยู่ชัดเจนนะครับ แผ่นตรงนี้ไม่มีรอยขนแมวไม่มีอะไรให้เห็นเลยนะครับผม แผ่นฟินนะครับ ฟินมาดูไม่เกลือไม่สนิมนะครับ อ่า แล้วก็พัดลมนะครับ พัดลมยังอยู่ดีนะครับ ปกตินะครับ ไม่มี ไม่มีใช้คำว่าไม่มีร่องรอยแล้วกันที่ตัวพัดลมอะไรประมาณนี้นะครับ การ์ดใบนี้สวยครับ ภาพรวมนะ ภาพรวมยังถือว่าสวยอยู่ แล้วประกันการ์ดใบนี้ก็เหลือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ปี อ่ะ ดังนั้นแล้วคือใครอยากสั่งประกอบธีมสีขาวสั่งได้เลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ ใบนี้รู้สึกว่าน่าจะมีอีกใบหนึ่ง มีเข้ามาสองใบสำหรับแบบนี้ ฝุ่นใต้พัดลมมีแต่เช็ดได้เป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่าถ้าสั่งประกอบที่ร้านเราเราคลีนให้หมด เราจัดการให้หมดอยู่แล้วนะ โอเค จบนะ ใครอยากประกอบคอมนะครับ อยากได้การ์ดจอมือหนึ่ง อยากได้การ์ดจอมือสอง เราจัดได้หมดที่ BossPC ฝากกดไลค์ กด กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกัน วันนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม